เป้ยปานวาดเผยสาเหตุตุ่มขึ้นหน้าเป็นแบบนี้เพราะเพื่อน นักแสดงสาว เป้ยปานวาด เจองานงอกหลังไปแฮงเอาท์กับบรรดาแก๊งเพื่อนสนิทเสร็จ สาว เป้ย ก็มีอาการแพ้ตุ่มผื่นขึ้นบริเวณใบหน้าหลายจุดและเม็ดใหญ่ซะด้วย โดยสาว เป้ย ได้มีการโพสต์คลิปร่วมเฟรมกับเพื่อนสาวคนสนิทอย่าง นิน่าสุธิตา พร้อมพูดว่า แพ้แอลกอฮอล์ไงนี่หนักเพราะมึงเห็นไหมเพราะมึงอ่ะ งานนี้สาว นิน่า ถึงกับหลุดขำและพูดว่า เอ้าโทษกู ซึ่ง เป้ย เองยังได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ใต้โพสต์ด้วยว่า อ่อนแอก็แพ้ไป รอบหน้าเสิร์ฟน้ำเปล่านะคะ และในโพสต์นี้ นิน่า ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โชคดีนะนี่พกยาแก้แพ้ไปทุกที่ วันนี้หายแล้วใช่เปล่า ด้าน เป้ย เข้ามาตอบว่า ขอบคุณเพื่อนสำหรับยาทีนี้เมืองก็ต้องรักกูมากๆนะ